สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับมาสเตอร์ปอนอีกแล้วนะครับเด็กๆ วันนี้นะครับมาสเตอร์จะมาทดลองวิทยาศาสตร์ง่ายๆ ให้เด็กๆดูกันอีกแล้วนะเด็กๆสามารถเอาไปทำที่บ้านได้เช่นเคยเหมือนเดิมเลย แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนกันนะมาสเตอร์อยากให้เด็กๆไปเต้นออกกำลังกายเพื่อตั้งสมาธินะครับให้เด็กๆมี สมาธิในการเรียนมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเต้นกันได้เลยครับ
สัปดาห์หนึ่งมี7 วัน หรือว่า7 วันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ก็อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสีอะไรบ้างอยู่คู่กันถึง7 วัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพู อารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่กับสีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสนุก มีสีม่วงคู่กันนะคะ ก็ครบ7 วัน7 สี หนึ่งสัปดาห์มี7 วันนะคะ วันจันทร์สีเหลือง วันอังคาร สีชมพู วันพุธ สีเขียว วันพฤหัสบดี สีส้ม วันศุกร์สีฟ้า แล้วก็วันเสาร์สีม่วงนะคะเด็กๆ สัปดาห์หนึ่งมี7 วัน หรือว่า7 วันเรียกกันว่าเป็นหนึ่งสัปดาห์ ก็อยากให้เธอได้รู้ อยากให้เธอเข้าใจ ว่ามีสีอะไรบ้างอยู่คู่กันถึง7 วัน วันอาทิตย์สีแดง วันจันทร์นั้นสีเหลืองช่างสดใส วันอังคารสีชมพู อารมณ์ดียิ่งกว่าวันไหน วันพุธสีเขียวน่าหลงไหล วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์นั้นอยู่กับสีฟ้า วันเสาร์เป็นวันสนุก มีสีม่วงคู่กันนะคะ ก็ครบ7 วัน7 สี
ครับเด็กๆเมื่อเราเต้นกันเสร็จแล้วนะครับตอนนี้มาสเตอร์จะมาแนะนำอุปกรณ์ในการที่เราต้องใช้ในการเรียนนะครับวันนี้นะครับ หัวข้อว่าน้ำยาวิเศษแน่นอนต้องมีน้ำยาวิเศษนั่นก็คือนี่คือน้ำยาล้างจานนั่นเองนะครับเด็กๆจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่อยู่ที่บ้านนะครับสามารถเอามาทดลองได้เลยแล้วก็ต้องมีถ้วยนะครับถ้วยเนี่ยจะเอาใส่น้ำเปล่านะครับใส่ประมาณครึ่งถ้วยก็พอนะครับเป็นถ้วยเป็นชามเป็นจานอะไรก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยก็คือผงนั่นเองนะครับวันนี้ที่มาสเตอร์เป็นตัวอย่างคือผงพริกนะครับแต่ว่าที่มาสเตอร์ใช้จริงๆเนี่ยจะเป็นผงออริกาโน่นั่นเองนะครับผมก็สามารถเอามาใช้ในการทดลองนี้ได้เหมือนกันหรือจะเป็นผงพริกไทยก็ได้นะครับ นะแล้วก็ถ้าเด็กๆเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวไปรับชมวิธีการสาธิตว่าจะเป็นอย่างไรนะครับซึ่งวันนี้มาสเตอร์บอกว่าง่ายมากๆนะครับเด็กๆสามารถทดลองได้เลยนะครับอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับน้ำยาล้างจานเนี่ยเด็กๆไม่ได้มีไว้สำหรับกินนะครับไม่ได้มีไว้สำหรับกินสำหรับทานนะครับเพราะฉะนั้นเด็กๆทดลองเสร็จแล้วนะครับถ้าน้ำยาล้างจานนะครับเปื้อนที่มือนะครับเด็กๆต้องล้างออกนะครับไม่เอามือเข้าปากนะครับผมอ่ะถ้าพร้อมแล้วนะครับไปรับชมกันได้เลย ครับเด็กๆเมื่อนะครับมาถึงขั้นทดลองนะวันนี้นะครับอย่างที่มาสเตอร์บอกเราจะเอาผงออริกาโน่นะครับ โรยลงไปในจานของเรา นะครับ แบบนี้เลย นะครับเห็นไหมว่าตอนนี้ผงออริกาโน่เนี่ยลอยอยู่ ข้างบนจานแล้วนะครับตอนนี้เราจะหยดนะครับน้ำยาวิเศษของเราเนี่ยก็คือน้ำยาล้างจานนั่นเองนะครับเดี๋ยวเด็กๆดูปฏิกิริยานะครับ ฮึบ เห็นไหมว่าผงออริกาโน่เนี่ย แตกกระจายตัวออกไปนะครับ ทำให้เกิดปฏิกิริยากับน้ำยาล้างจานนั่นเองนะครับ ฮึบเห็นไหมว่าครั้งที่2เนี่ยมันจะทำไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าโมเลกุลของผิวน้ำเนี่ย นะครับเมื่อมีปฏิกิริยากับน้ำยาล้างจานนะครับจะทำให้ผงออริกาโน่เนี่ย กระเด็นออกไป เราสามารถทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับต่อการทดลองถ้าจะทำใหม่ครั้งหนึ่งเนี่ยเราต้องเปลี่ยนน้ำนะครับแล้วก็เทผงออริกาโน่ลงไปใหม่นะครับแล้วก็ทำการทดลองอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ครับเด็กๆเป็นยังไงบ้างนะครับกับการทดลองสุดง่ายนะครับที่สามารถทำได้ที่บ้านนะครับแล้วก็วันนี้มาสเตอร์จะมาสรุปผลการทดลองกันนะครับเพราะอะไรเด็กๆเพราะอะไร น้ำเนี่ย ผงออริกาโน่เนี่ยถึงกระจายตัวออกไปเมื่อโดนน้ำยาล้างจานของเรานะครับเพราะว่าน้ำยาล้างจานของเราเนี่ยมีส่วนผสมอยู่2ส่วนผสมนะครับนี่ก็คือ1 hydrophobic นะครับแล้วก็2 hydrophilic นะครับซึ่งสารทั้ง2ตัวเนี่ยจะมีความชอบน้ำแล้วก็ไม่ชอบน้ำอยู่นะครับเมื่อนะครับสารทั้ง2ตัวเนี่ยมาเจอกับน้ำเนี่ยมันจะเกิดปฏิกิริยานะครับทำให้ ผงที่เราโรยอยู่บนผิวน้ำเนี่ยกระจายตัวออกนะครับแล้วทำไมนะครับเมื่อมาสเตอร์หยดน้ำยาล้างจานซ้ำไปรอบที่2เนี่ย ผงถึงไม่กระจายตัวออกไปอีกเพราะว่านะครับโมเลกุลเนี่ยที่อยู่บนผิวน้ำเนี่ย นะครับมันทำปฏิกิริยากับน้ำยาล้างจานไปแล้ว1ครั้งนะครับทำให้โมเลกุลบนผิวน้ำเนี่ยมันกระจายออกไป1รอบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำรอบที่2นะครับเราต้องเปลี่ยนน้ำใหม่นะครับแล้วก็โรยผงพริกไทยหรือว่าผงออริกาโน่ลงไปนะครับแล้วก็ทดลองไปรอบที่2นะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเสร็จการทดลองเรียบร้อยแล้วมาสเตอร์อยากจะฝากนะครับก็คือออกไปไหนนะครับอย่าลืมสวมแมสทุกครั้งนะครับแล้วก็ล้างมือก่อนขึ้นรถหรือว่าก่อนเข้าบ้านทุกครั้งนะครับผมก็วันนี้มาสเตอร์ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ